ดีครับวันนี้เรา มาชมบรรยากาศ ยามเช้าที่ ผาหมออีแดงครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ช่วงเช้าเช้าหกโมง ยี่สิบนาทีนะครับ เมื่อคืนฝนปรอยๆนิดนึงนะครับแต่ตอนเช้านะเรามาขึ้นมาผาหมออีแดงแล้วก็ มาดู ทะเลหมอกแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น นะครับบรรยากาศ อย่างที่เห็นนะครับ เป็น ละอองหมอกตอนเช้า ก็ได้บรรยากาศนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่เช้าขึ้นมานะครับเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยเรา ขับรถมาด้านล่างนะครับด้านล่าง จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่เห็น ก็ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะมี จุดชมวิว จุดชมวิวด้านบนนะครับเราจะไปดูนะครับ <laughs> เอาแจกกันกินรถ เออ ไปเดิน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 
ไปเหนือหรอก
<laughs> เดินไปครับเดินไปนู่น ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงบันไดนี่ใช่ไหม อ๋อ ครับ อ๋อ <laughs> จะถ่ายรูปมาเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นี่แม่ที่ถ่ายรูป
<laughs> โอ้ถ่ายรูปเป็นของเป็นของฝากอ๋อ อ๋อ ได้ละอ๋อ
ฟังได้
ดีครับ
แล้วเขานอนอยู่นี่พี่
เขาขึ้นมาเช้าเลยครับ แต่ขึ้นมาเขาขึ้นมาแต่เช้า
มันเต็มมันเต็มหมดเลย ไม่วันหลัง โอ้วันหลังมานอนกันทำไม
เอา โฆษณาโฆษณาเลยนะทุเรียน
น้อยไปดอก เพราะมันยอดวิว
ครับ
ต้องถึงเท่าไหร่ถึงจะได้
ผาหมออีแดง อ่าเรา น่ะ มีแต่ผู้สูงวัยขึ้นบันได จุดชมวิวจุดชมวิวจุดชมวิว ตรงไหนก็ได้ครับ
ตรงไหนได้เบิด
เขาว่าตรงไปนี่แหละ ตรงศาลาเนี่ย บรรยากาศ ที่ผาหมอยแดงยามเช้านะครับนักท่องเที่ยว เต็มเลยนะครับมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้าแล้วก็มาดูทะเลหมอก
อ้าว ที่มานี่คืออะไรครับสถูปคู่คือ
ด้านล่างจะเป็น ตัว เป็นวัดหรือเป็นสถูปคู่นะครับด้านล่าง เราจะไป ลงไปแต่ฝั่งนู้นก็จะเป็น เขาพระวิหารนะครับแต่ว่ามันยังมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันมืด เนื่องจากว่าเป็น เอ่อ น้ำหมอกนะครับ เป็นน้ำหมอกก็เลยมองไม่เห็น ถึงจะเป็นลวดหนามกั้นนะครับห้าม ห้ามนักท่องเที่ยวเข้านะ ด้านในเป็นเขตพื้นที่ของ ทหาร จะเป็นลวดหนาม นะครับกันเป็นทางเดินระหว่างทางเดินขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นร่องรอย น้ำมันเซาะนะครับเหมือนกับ คล้ายๆที่สามพันโบกที่อุบลราชธานีนะครับเป็น น้ำมันเซาะเพราะมันเป็นหินทราย สังเกตว่าตอนเช้านี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมา ชม มา ดูทะเลหมอก แล้วก็ไปทำบุญ กับที่ ด้านล่างก็จะเป็นเรียกสถูปคู่นะฮะ ระยะทางที่เราเดินมาจาก ด้านบนนะครับตรงนู้นนะครับ ที่เห็นธงชาติไทยนะครับเดินลงมาประมาณสัก สามถึงประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย น่าจะประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ก็ มี น้ำท่าชุ่มชื้นนะครับที่ให้เห็นอยู่นะ ถ้าจะเป็นหน้าแล้งก็จะ อากาศก็จะร้อน ก็จะทำให้ บรรยากาศไม่ร่มรื่นนะครับแต่ว่าถ้า เป็นช่วงนี้ก็จะ ร่มรื่นนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะ ฝนตกอันนี้เป็นรูปสถูปคู่ ที่ ผาหมออีแดงลงมานะครับตัวนี้จะเป็นสถูปคู่
ถ่ายอยู่บนเหนือไปเดี๋ยว
นี่เป็น ประวัติ สถูปคู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติประวัติศาสตร์เขาพระวิหาร สถูปคู่ อันนี้สร้างจากหินทรายนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม หลังคาบาทคว่ำนะครับสูงกว้างก็ประมาณขนาด สี่เมตรคูณหนึ่งเมตรเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับก็ประมาณสี่เมตรคูณหนึ่งเมตร เกือบสองเมตรนะครับเป็นแบบศิลปะแบบปาพวน ทางด้านที่เหนือเป็น สัญลักษณ์ สิ่งเคารพ เพศบุรุษนะครับหรือที่เราเรียกว่าศิวลึง ส่วนทางด้านที่ใต้ก็จะเป็น สัญลักษณ์สิ่งที่เคารพหมายถึงยูนีนะครับของเพศสตรี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแห่งการเกิด ของมนุษยชาติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นนิทานเชื่อมโยงกับอาณาจักรโคตบูรณ์ แล้วก็ปราสาทโดนตวนนะครับ ก็เป็นการแสดงถึง ความอุดมสมบูรณ์นะครับในสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ศิลปะที่มีความ เจริญรุ่งเรืองและยาวนานนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็น สถูปตอนเช้าก็จะเป็นน้ำหมอกน้ำค้างนะครับเป็นหมอก ละอองหมอกละอองน้ำค้าง เป็นบาท คล้ายๆกับบาทคว่ำนะ ก็จะ ถ้าเราเดินลงไปด้านล่าง ตรงนี้นะครับก็จะมีลวดหนามกั้น ไม่ให้เข้านะครับ เราเราเดินลงไปด้านล่างได้ไหมครับ ครับขอบคุณมากครับ เราจะเข้าไปต้องได้รับอนุญาต แต่ว่าตรงด้านล่างตรงนี้เราก็มีทางเดินลงไป ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็น จะเป็นเขาพระวิหารนะครับฝั่งทางนู้น จะลงไปดูนะครับ นี่ก็เป็นค่ายตชด ตชดสองศูนย์สองหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นทาง ขึ้นเขาพระวิหารแต่ว่า เกิดกรณีพิพาทก็เลยยัง ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็จะให้ไปขึ้นอยู่แค่ ตรงด้านหน้าประมาณ ร้อยสองร้อยเมตรนะครับเขา เป็นกรณีพิพาทกันอยู่นะครับก็เลย ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ด้านหลังก็จะเป็น รถนักท่องเที่ยวมาจอดนะครับแต่ว่า เราก็จะไป อีกสักสองร้อยเมตรนะครับลงไปได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
อ๋อเป็นมันเป็นกรงห้ามไม่อยู่ใช่ไหม อ๋อ โอเคครับขอบคุณมาก เมื่อกี้น้องสามคนนะครับจากด้านล่าง เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามองไปก็จะสวยนะครับด้านหน้านู้นนะครับ มันเป็นจะเป็นลาน เป็นลานหิน แต่ด้านบนน่าจะเป็นนู่นแหละเขาพระวิหารนะครับด้านบน แต่เราไปไม่ได้ เพราะมันเป็นเขตของ ประเทศ เขมรแล้วนะครับเป็นของเขมรแล้ว เราก็จะไปได้แค่ แค่นี้แหละนะครับ นี่ก็จะนี่น้ำนะครับน้ำไหลจาก ด้านบนลงมาด้านล่าง สวยครับธรรมชาติท่านนี้ก็พอมีให้เห็นอยู่นะครับ จะเป็น น้ำไหลจาก ตรงเขานะครับตรงตรงผาหมออีแดงนะจะไหลลงมาด้านล่าง สวยงามมากนะครับก็มีธรรมชาติให้เห็นอยู่หน้าฝนนะ ได้ยินเสียงน้ำไหลลง นี่เป็นน้ำตก ไหลลงด้านล่างทานน้ำ จากบนลงมานะฮะ ตรงนี้ก็จะ น่าจะไหลลงจากนู่นแหละครับเขาเขาพระวิหารนะครับข้างบนนะครับ แต่เราไปไม่ถึงนะครับเขาไม่ให้ไปให้ไปถึงแค่แค่นี้นะครับตรงตรงฐานเนี่ยฐานตชดเนี่ย มันจะเป็นลานกว้าง ลานกว้างมากเนี่ย อันนี้ด้านด้านล่างที่ที่เดินมานะครับจากผาหมอยแดง ระยะทางลงมาก็ประมาณหนึ่งกิโล กิโลกว่าๆนะครับตรงนี้จะเป็นฐานตชด แล้วก็ทหารนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นช่องเขา ช่องเขา แล้วก็ ตรงที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงที่มือชี้นะครับอันนี้จะเป็นทาง เขาพระวิหาร ถ้าเรามองเข้าไปนะครับ ถ้าเรามองเข้าไป ก็จะเป็นตรงนี้นะครับจุดนี้ที่ ที่เขากำลัง ซ่อมแซมนะครับเป็นการซ่อมแซม ตรงเขาพระวิหารนะครับจะเป็นโครงเหล็ก ส่วนที่เรามองเห็นด้านบนนู้นนะครับก็จะเป็น ธง ยู เอ็น ครับกับ เขมร ด้านบนนู้นนะครับแต่มันก็เป็น มันเป็นหมอกอยู่ครับ เสียดายมาไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเขาปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ปีห้าหนึ่งนะครับถึงเป็นกรณีที่เราพิพาทกับ ประเทศเขมรอยู่นะครับ ก็เอาบรรยากาศตรงนี้มาให้ดูนะ จุดสิ้นสุดการท่องเที่ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วลวดหนาม เขตกันเพราะว่าด้านในไปไม่ได้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุ่นระเบิดนะครับ ที่ระหว่างไทยกับเขมรวางไว้นะครับกัน กัน การลุกล้ำ นะครับการการลุกล้ำ ส่วนฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นเขา พระวิหารที่มันสูงมากนะครับพูดง่ายๆก็เป็นน่าจะเป็น พื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขมรเพราะตรงนี้มันสูงที่สุดแล้วในประเทศเขมรนะครับ ก็จะ ฝั่งไทยก็ตรงนี้ก็จะต่ำครับ จะต่ำกว่าเขาพระวิหาร นะครับมันจึงทำให้ ทำไมประเทศเขมรจึง รักษาที่มั่นตรงนี้ไว้นะครับก็คือ เขาพระวิหารนะครับที่จริงเขาพระวิหารมันก็ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ของอารยธรรมขอมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็สู้กับนครวัดนครธมไม่ได้นะครับตรงนี้มันเป็นที่สูง นะครับเวลา เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการสู้รบนะครับระหว่าง เขมรนะครับกัมพูชากับไทยเรานะครับจึงทำให้ เขา ต้องรักษาเขาพระวิหารนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูงนะครับถ้าเรามองไปด้านบนมี กำลังซ่อมแซมนะครับมันก็ที่จริง ถ้าเรามองด้วยสายตามันก็ ถามว่ามันยัง ยังมีความสวยงามไหมนะครับ ร่องรอยก็สวยงามนะครับแต่ร่องรอยในการ ของการสู้รบนะครับเมื่อครั้งก่อนมันก็จะมีร่องรอยอยู่ที่เขากำลังบูรณะ ถ้าเรามองมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งไทยนะครับ อำเภอกันทรลักษ์นะครับพื้นที่ต่ำนะครับ